สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชนะครับผม คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสรุปผลนะครับผม ฮานอยนะครับ ของวันที่ สิบสอง นะครับผมซึ่งเลขราชออกคลิปไปแล้วนะครับผม ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นคลิปของนะครับเปิดตัวนะครับผมอาจารย์นะครับอาจารย์ให้รวยนะครับอาจารย์ให้รวย ซึ่งเป็นญาติธรรมนะครับผมกับของเลขนาคราชนะครับผม นะครับ ก็มีเมตตานะครับผม ช่วยนะครับผม ทำสูตรส่งให้เลขราชนะครับนำมาเสนอแนะให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ทุกๆท่านนะครับผม แต่ก่อนอื่นที่ไปดูแนวทางกันก็นะครับผมมาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูแนวทางกันเลยนะครับ นะครับ นะครับผม นะครับ อาจารย์นะครับผมอาจารย์ให้รวยนะครับ อให้รวยนะครับอาจารย์ให้รวย นะครับผม อาจารย์ให้รวยวันที่นะครับผมสิบสามนะครับผม กุมภาพันธ์หกแปดนะครับ นะครับ มัดรวมฮานอยนะครับผม มัดรวมฮานอยนะครับ มัดรวมฮานอย มีสองสูตรนะครับผม นะครับ ดูสูตรหนึ่งครับผม มัดรวมฮานอยสูตรหนึ่งนะครับผม นะครับ อาจารย์ให้รวยนะครับผม วางรูดไว้นะครับผม วางรูดไว้ที่นะครับผม เจ็ดนะครับผมเจ็ดแปดนะครับผมสูตรหนึ่งเจ็ดกับแปดนะครับ นะครับ มาดูคู่เจาะครับผม หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับผม นะครับก็เป็นอาจารย์ให้รวยท่านนี้นะครับผมที่แนะนำให้เลขราชทำนะครับผมทำ YouTube นะครับ ทำตัวเลขเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านหรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ติดตามช่องเลขราชอยู่นะครับผม นะครับ ท่านเองก็มีความสามารถนะครับผมสูงนะครับผมอาจารย์ให้รวยนะครับผม ครับผมก็มาดูต่อครับผม เจ็ดแปดนะครับผม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์นะครับผม เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งครับ นะครับ นะครับ มาดูสูตรสองครับ สูตรสองนะครับผมอาจารย์ให้รวยนะครับผมนะครับ วางรูดไว้นะครับผม แปดกับสองครับผม นะครับวางรูดไว้แปดกับสอง นะครับผม มาดูครับ แปดเก้า อ๋อ อาจารย์มารวยทำแบบนี้นะครับ เรียกลากก็ลืมดูสูตรหนึ่งนี้ใช้กับหุ้นรอบโลกนะครับ รอบโลกนะครับผม เขียนว่ารอบโลกนะครับผม ฮานอยและรอบโลกนะครับผม นี่ครับผม ตรงนี้คือมัดรวมฮานอยนะครับผมนี่รอบโลกนะครับ นะครับก็นะครับยังไม่ค่อยคล่องครับผมเพราะว่าเพิ่งเขียนครั้งแรกให้กับท่านนะครับผม ท่านก็มีเมตตานะครับผม ตรงนี้นะครับผม มัดรวมฮานอยนะครับสูตรหนึ่งบวกนะครับหุ้นรอบโลกนะครับตรงนี้ หุ้นรอบโลกวางเจ็ดกับแปดนะครับส่วนนี้เป็นส่วนของฮานอยนะครับ นะครับ ก็มีแปดเก้านะครับผม แปดหก แปดหนึ่ง แปดห้า ครับผมแปดสี่ สองเก้า สองหก สองหนึ่ง สองห้า สองสี่ แปดสาม สองสาม เจ็ดแปด เจ็ดสอง แปดสองนะครับ นะครับ เฉพาะกิจ ครับผม นะครับ กาชาด ปกติ ก็ไว้เนื้อเชื่อใจได้ครับผมนะครับ เลขราชการันตีให้ครับผมเพราะว่า นะครับ ปฏิบัติธรรมร่วมกันมาก็ สามสิบ กว่าปีแล้วครับผมนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผม การันตีและไว้ใจได้ครับผมนะครับ แต่ว่าสูตรของตัวเลขนั้นก็มีนะครับผม มีการมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับผมไม่ว่าจะเป็นเลขราชเองหรือเป็นอาจารย์ท่านใดก็ตามนะครับผม แต่เรื่อง นะครับผมคุณธรรมสัจจะนะครับ อยู่ในศีลธรรมนะครับผม ก็ไว้ใจได้ครับมาดูครับผม นะครับหุ้นรอบโลกครับ นะครับอาจารย์ให้รวยนะครับผมเน้นไปที่หกเก้าหกศูนย์ครับผม เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งครับผม เน้นไปที่แปดศูนย์เก้าศูนย์ครับ นะครับ ตรงนี้หุ้นรอบโลกกับฮานอยด้วยนะครับตรงนี้คือส่วนของฮานอยนะครับผม นะครับ อาจารย์เน้นไปที่แปดเก้าแปดหกครับผม แปดหนึ่งสองเก้าครับผม สองหกเจ็ดแปดครับผมนี่ครับ นะครับเดี๋ยวก็คงเข้าขากันครับผมเพราะว่านะครับ ปกติท่านก็ไม่ได้เข้าให้ให้หวยใครครับผมนะครับท่านก็คุยกับเลขราชนะครับผมถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับผมก็ สรุปก็เป็นอย่างนี้ครับผมนะครับ โอเคครับแคปหน้าจอไว้ครับผม เอฟ ซี ครับ ท้ายนี้นะครับผม ก็ขอเปิดโอกาส ให้โอกาสกับ อาจารย์ให้รวยด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะครับฝากไว้อ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมในช่องของเลขราชนะครับผม ท้ายนี้ขออวยพรทุกท่านโชคดี รวย รวยรวยครับผมสวัสดีครับ